ครับ
ภายในเลขวิ่งมันก็มีสี่มีหก
ครับ
มีสี่มีหก แล้วก็มีหนึ่งมีสาม แล้วเลขเจ็ดโตมันก็มีหกมีเก้ามีสองนะ แล้วก็มีห้ามีแปด มีหนึ่งมีสี่นะครับล่องสี่เด่นสองนะครับดีเก้านะ แล้วที่นี่ก็จับภายในเจ็ดโต้ให้ก็มาใส่กับเลขวิ่ง ก็สิมีหกเก้า หกแปดนะครับ บนให้หกแปดตัวเดียวนะครับ
ไอ้กลับไหมครับกลับด้วยไหม
กลับด้วยนะครับกลับด้วยหกแปดตัวเดียวเลยบน
อ๋อ หกแปดกันไว้คือแปดหกด้วยบนคือบนเนาะ ครับ
ตัวนี้เลขล่าง
ครับ
แต่เลขสามตัวนะครับตัวสองตัวพอได้ก็สามตัวก็มีหนึ่งหกแปด
นี่สามตัว
สามหกแปด
แค่นี้
แค่นี้นะครับโค้งสุดท้ายแล้ว
ล่างอันนี้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ล่างนี้สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
อืม
ติดสี่ มี เน้นสี่เก้า อืมใช้สีแดงหน่อยตาสีแดงดีกว่า นะฮะมันเพิ่มความมั่นใจนะบนนะครับเอาบนก่อนเลยนี่บนลุงใจนะ อืมอ่าท่านผู้ชมนี่ครับ สรุปเลยนะตาบอกให้รีบไปหาให้เน้นตัวไหนนี่คักๆนี่
นี่ตัวนี้
บน
อ่า แต่ล่างนี่มันตัวกันมันสองตัวนี่ตัวนี้กับตัวนี้
กันกัน
กันไว้สองตัวแต่ว่า
ล่างมี มีมี
มีหกเก้ากับสี่สองกันไว้
ครับ
แต่ว่าตัวเด่นมันคือสี่เก้า
อืมนี่จับตัดออกมาให้แล้ว
ตัดมาแล้ว
ส่วนวิ่งตัวเดียว
วิ่งคือหก
วิ่งที่ตาชอบตัวเดียว
คือหก
เด่นหกเลย
มันวิ่งหกมันมีวิ่งหกวิ่งสี่วิ่งหกวิ่งคือหก
อ๋อ ครับ หกตัวเดียวเลยวิ่ง
หกตัวเดียว อ่า
อืมแล้วจับคู่นี่ตาจับให้อย่างนี้
อ่าจับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
ส่วนสามตัวนี่
นี่เลขสามตัวหาตะมักสามตัว
ครับ เอาละครับผมโอ้ขอบคุณลุงใจนะครับวันนี้ นะครับเด่นๆนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับบนนะ อืม อ๋อ มาสรุปให้โค้งสุดท้ายครัวลุงใจไม่ว่างครับบนครับอันนี้ล่างนะ ล่างครับอันนี้บนนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับลุงใจนะครับเดี๋ยวเขียนชื่อให้ก่อนครับ ลุงใจนะ นี่ครับสำหรับงวดนี้ของลุงใจนะครับสแคปนะท่านผู้ชมสแคปเอา ไป มีโชคมีลาภกันนะครับในส่วนนี้ สรุปง่ายๆลุงให้แค่นี้ตัวกันของลุงก็จะมีนะกันล่างนะ
กันหลังไว้
กันล่างกันบนนะโอ้กันล่าง
กันหลังอย่างเดียว
อ๋อกันล่างอย่างเดียว
บนก็หกแปดถือว่าถือกับผู้คู่เดียว
คู่เดียวแค่นี้
แค่นี้
เคยมีแล้วนะครับท่านผู้ชม
ถ้าวิ่งก็หก
วิ่งนี่ นี่นะนี่ตัวเดียวเลยนี่ วิ่งนี่หกตัวเดียวเลยลุงบอก นะครับ ปรากฏการณ์นะลุงใจให้แบบนี้ นะครับ วิ่งเนี่ย ตัวเดียวเลยหก เด่นๆเลยแกบอก
มันก็มีทั้งเขาทั้งรุดเนาะเลขเนาะ
อืม
เชื่อบ่ได้ดอกเลขเพราะมันหลายตัว
อ่า
แต่มักบ่มักกะพาน
อ่า ครับ
อืมมักกะจัด
แล้วสำหรับวันนี้
แล้วละงวดนี้แค่นี้
แค่นี้เลย
แค่นี้มันโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ ส่วนใครที่ดูสูตรที่จะไปจับเอง
อ่า
ในเลข
เจ็ดตัว
ก่อนคลิปก่อนหน้านี้ก็เจ็ดตัวก็จะมีพวกวิ่งพวกอะไรก็ดูตามนั้นก็ได้
นี่
แต่ลุงสรุปลุงใจสรุปให้อย่างนี้นะครับ
นี่
เอาไป โชคดีกันนะครับ นี่ครับ นี่ท่านผู้ชม ตัดเด็ดครับ เม็ดเดียว เม็ดเดียวเลยบุญ หกแปด แปดหก ล่างสามเม็ด สี่เก้าหกเก้าสี่สอง สามชุดบนเลขไอลอตเตอรี่นะ รางวัลที่หนึ่งหนึ่งหกแปดสามหกแปด มีแค่นี้ วันนี้ผมแอดชัด กับช่องทางความเชื่อ นะครับ แล้วก็ ลุงใจขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็นะไม่ต้องพูดมากนะครับลุงใจบอกเขียนสรุปโค้งสุดท้ายเลยเลขเด่นๆไปเลย ชุดบนนะครับ ชุดบนมาดูชุดบนนะครับ เขียนวันที่เลยนะตา ชุดบนตาจะให้กี่คู่
นั่นแหละ
เดี๋ยวเน้นตัวไหนก็ค่อยเอาสีแดงแล้วกันครับ อันนี้บนบนเลย
อืม นี่แหละ
บนให้ตัวเดียวด้วย
ตัวเดียว นี่ตัวนี้ ตัวนี้พอ
สามตัวล่ะตา เถื่อสองตัวมันอั้น
สาม บนเลย บนสามตัว
อืม อ่าสามตัวครับ ติดหนึ่งหก
อืมเดี๋ยวนี้
อ่ะอธิบายนิดนึงทำไมมันเป็นอย่าง